สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา เล่นเกม freefire กันนะครับเขาเรียก freefire ซึ่งผมโหลด FreeFireMax มาด้วยนะแบบตัว Max ด้วยแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมคริสต์มาส ซึ่งเขามีกิจกรรมนี้โคตรดีเลยก็คือ เขาให้ แบบ S Pass แบบเป็นพาร์ทฟรีนะเนี่ยไอ้ข้างๆอ่ะที่เราต้องเติมเอา กลายเป็นฟรีให้หมดนะครับซึ่งแบบดีเหลือเกิน ดีสุดๆไปเลย แล้วอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นรหัสแบบรหัสรองนะฮะนี่ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเพิ่งมาสร้างรหัสใหม่เลย แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบ โหมด CC Rank นะ เล่นได้เลยบอกว่าเร็วนะเดี๋ยวไปดูกันก่อน ว่าเลเวลผมถึงยัง น่าจะไม่ถึงนะเพราะว่า ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นด้วยโอเคไม่ถึงเรื่องเลเวล8วันนี้จะมาเล่นโหมด CC ธรรมดาแล้วกัน โอเคไหม เพิ่งโหลดมาเล่นด้วย แล้วก็ในกิจกรรม มีตรงนึงที่ มีคนมาบอกว่าตรงท่าโยนบอลเนี่ย มันเอาของไปแลกเอาชุดอะไรไปแลกได้ แล้วก็เอาแต้มอะเอาไปสุ่มของซึ่ง มีโอกาสได้คาตานะ skin คาตานะ skin ชุดต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ อยากได้อย่างหนึ่งก็ เป็น เอาเฮ้ย ไม่ ผมไม่มีชุดอะไรสักอย่างนึงเลย เนี่ยไอ้ตรงนะครับ ตรงตัวขึ้นอะไรอ่ะ เนี่ย ให้มาสุ่มเอาจะได้ชุดหรือจะได้กระเป๋าหรือจะได้ปืนอะไรแล้วแต่ดวงจะได้อะไร มา เล่น freefire กันก่อน เล่นโหมด CC แล้วนะใช้โหมด CC ปกติกัน มา1 2 3เลย วันนี้มาเร็วแฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เป็น part แรกของผมเลยนะของ freefire มาดูกัน
รถมีไหม
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ดู ก่อนมีอันนึง
มีคนเปิดไมค์ด้วย
กี่แล้วตัวเล็ก โอ้โห
Hey.
เข้ามาเด่นอะไรกันในนี้
โอเคมาต่อกันเมื่อกี้ เผลอกด stop เอาไว้ กดผิด เอ๊ะ ใกล้ๆเห็นเหมือนมีคน AFK นะ โป่ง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  ไม่ตาย เฮ้ยตายตายตาย เหลือคนเดียวเอ้ยเหลือสองคนเหลือสองคน มันชุบทันไหม ไปฝั่งนี้ ลมกลางอากาศ เพื่อนยิงให้ใช่ไหม ตาย yes นะ ชื่อปืนอะไรดี เอาเป็น ทอมสันดีกว่า แล้วก็ไอวอลอีกสักสองอันแล้วก็เห็ดหนึ่งอัน มา ลุยเลย ไปฝั่งขวาดีกว่า เฮ้ยเฉียวไว้นิดเดียว
First blood.
เห็นมัน มีคนแอบตรงนี้นะ หรือเปล่า กระตุกนิดนึงนะครับ ขอไปกัน เอ๊ะ เอ้า ตั้งว่าไม่ทันโอ้ย
Double kill.
ตายหมด ตายยกตี้เลย เยี่ยมไปเลยเจอกอซ่า ก็ประมาณนี้ เอาของชาร์จมา แล้วก็ ไอวอ เหลือทิ้งไง ลุยไปเลย จะไหวไหมดิ ตึงมือไม่น้อยนะ ก็ เก่งสำหรับ คนเล่นแรกๆ มา เฮ้ย เพื่อน
First blood.
มีไอ้วอไหมเพื่อน
Double kill.
ไม่ จะเจอดีแน่เอ๊ะ
Triple kill.
โอ้โห วิ่งมัวตาลายแล้วกัน เฮ้ย อย่าหันกล้องเร็วเดี๋ยวเพื่อน เออนั่นไงเละ โอ้ยเจอสกาเลเวล3เข้าไป แตกครับ 3,700 ซื้ออะไรดี โอเคเอาปืน2ชาร์จ แล้วก็2ชาร์จ แล้วก็เห็ด ซื้อแต่2ชาร์จนี่แหละ มันใช้ดีอะ แต่ก็ลำบากนิดนึงนะ ปืนนี้ก็หายากด้วยถ้าในเล่นแบบโหมดอะไม่ใช่ระยะแล้วอันนี้ไม่เล่นเหรอ โอ้ย โอ้แย่เลย ชึบ มันน่าจะเห็นเราแล้วนะ โอเคมีคนหนึ่งที่ตายแล้ว เฮ้ย มันกระตุกอะถ้าคนเห็นถ้าคนเล่นคนก็รู้แหละ โคตรกระตุกเลยแหลกมากๆแหลกจัดๆเลย เหลือคน2คนแล้วกันนี่ เหลือแค่2คน อยู่บนหลังคาคนหนึ่ง อ้าวไม่นะเหลือ1คนแล้ว ไม่ คนนี้น่าจะพาแบกได้อยู่มั้ง โอ้ย ไอ sniper ระยะใกล้สุดเลย สับยิงเลยเพื่อนสับยิงสวยเยี่ยมไปเลยเอาไปเลย1นิ้วโป้ง สุดยอด เอาเลย MVP เกมนี้ ตัวตึง เอา MP40 แล้วก็ซอง แล้วอันนี้เห็ดสอง เห็ดสองก้อน ไป พื้น บึดบึดจุ่มบึดบึดจุ่ม มีคนมาไหมเนี่ย คงไม่มีคนมา นี่อ้อมหลังอะเนี่ย
First blood.
อันนี้เพื่อนใช่ไหม โอ้ย มันใช้สองคู่เลยนั่นน่ะ สองคนเลย โหย จะไหวไหมเนี่ยเพื่อน เหลือสองคน เพื่อนน่าจะรู้ตัวแล้วนะ โอเค น่าจะรู้ตัวอยู่ มีคนนึงเพื่อนน่าใช้ skill เอาเลย เอาเลย สวย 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 yes
Kill.
เอาแล้ว เอาแล้ว ตึงตึงเอาแล้ว ตึงตึงเลย อย่างตึงอ่ะ ทำไมเงิน9,900เนี่ย เรียกสวยไปถึงไหน แล้วก็ ยาชุบชีวิตเห็ด นี่อันนึง หมวกสาม เอาซ้ำเหรอเอา เสียเงินฟรีเลย เอาไปฝั่งนี้ก็ได้ ไปเพื่อนไป เพื่อนนำเลยเพื่อน ลุยเลยลุยเลย ล้มแล้วคนหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ข้างล่าง
Double kill.
มันคืออะไร โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเคเยี่ยมเลย ใครกายวอเนี่ย เอ้ย สวย
Triple kill.
สวย บูยา เย้ ชนะ วู้ฮู้ เย้ ออกกัน เมียว โอ้โห ไม่ได้ที่หนึ่ง ใคร เราได้ที่อะไร ที่สองก็ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ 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 ได้ที่สอง มา กา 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 โอเค มา ได้แล้วของ เย่เต็มเลย ก่อนจากกันไปก็ ผมสักครั้งนึง มีอะไรบ้างเนี่ยมีตัวสุ่มไหม มีตัวสุ่มไหมไม่มี ไม่มีอันเดียวโอ้ย สุ่มกัน โอ้ยไม่เชื่อ โอเค ก็ตึงไม่น้อยนะสำหรับคลิปนี้โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแล้วใครเชิญมาอีกเนี่ยโอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปหน้าเร็วๆนี้ ก็ ดูกันให้เยอะนะสำหรับคลิปนี้ ทำได้เต็มที่แล้วนะสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ